สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่ร้านหมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดตอนนี้นะครับ ก็ผู้คนคึกคักนะครับ ได้ยินเสียงดนตรีนะครับ ที่โดมแม่โสระพีเดี๋ยวเราไปดู ยาหนิงยาหนิงไม่ไปลำเหรอครับ ได้ยินเสียงดนตรีอยู่โน่นน่ะ ครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน นักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับ ได้ยินเสียง ดนตรี เดี๋ยวไปตามไปดูนะครับ ว่ามีการรำอะไร สงสัย ที่ได้ยินมาว่าน้องอดิศรนะครับรำแก้บนนะครับ คงเริ่มรำแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูครับ นี่ครับ เป็นการรำแก้บนนะครับ ของช่องอดิศร สกลนครนะครับ 15,000 ซับนะครับ ซึ่งผ่านมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นก็งดงานบันเทิงไปนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ก็มีการมารำแก้บนนะครับ 15,000 ซับนะครับ ของช่อง อดิศรสกลนครนะครับ มีคุณย่าอาชิ นะครับ คุณย่าอาชิแล้วก็ แม่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ แล้วก็แอดนุกนะครับ อันนี้คือแม่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ กกอกนะครับ รำสวยมากๆครับ อันนี้แม่ผู้ใหญ่นะครับ แม่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะครับ นี่ก็อดิศรสกลนครนะครับ เป็นการรำแก้บนนะครับ 15,000 ซับนะครับ ของช่อง อดิศรสกลนครนะครับ ซึ่งผ่าน มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็งด งานบันเทิงไปนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลก็เริ่ม คลี่คลายแล้วนะครับ ก็มี FC มาเที่ยวเยอะด้วยนะครับ ก็คึกคืนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีการรำแก้บนนะครับ นี่ครับเป็นการรำแก้บนที่สวยงามมากครับ อยู่ด้านหน้าก็ แม่ผู้ใหญ่นะครับ เป็นแม่บ้านผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะครับ แล้วก็คุณย่าอาชินะครับ แล้วก็แอด นุกนะครับ ช่องอดิศรสกลนครนะครับ นี่ครับจบลงไปแล้วครับเป็นการรำแก้บนของช่องอดิศรสกลนครนะครับฉลอง 15,000 ซับนะครับ